ที่แต่ไปกว่าของที่หายเลยอืม ตัวนี้คือเลขเท่าไหร่เลขกี่บวก ยี่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ยี่สิบ ศูนย์สิบแล้วก็คนเลขเท่าไหร่อันไหนก็เชื่อ เชื่อว่าจะเป็นไหนก็เลขเท่าไหร่อย่าไปโกงอย่างงอย่างงน่าจะรู้ ก็คือไม่ต้องไม่ต้องอธิบายก็คือคำอธิบายกติกา ให้น้องอ่ะให้น้องบ้านแล้วก็เขียนตัวนี้จึ๊บเขียนตัวนี้เขียนนี้เขียนให้ยาวๆให้หมดเลยอ่ะแล้วก็คำนี้อ่ะแล้วคำตอนให้ ติ๊กก่อน อืม แล้วกันนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ สี่ บวกแล้วก็ สี่สิบ ปึ๊บอะไรรีบบวก ติบ ติบดีติบ อยากรู้ใครไปต้นไทยแนน สุดยอดนี่ก็เป็นให้แบบนี้เข้าเนี้ย มันก็ขยายไป อันนี้ก็เป็น นี่ตัวนี้ก็ตอนต่อมาติดจุดก็คือเนี่ย
เฮ้ย
อะไร
อ้าว
เอาแมวแมวคือบอกไปตลาด
เดี๋ยว
อ๋อ
กินข้าวก่อนค่อยไป
นี่น้ำเขียวนะครับผม อ่ะอันนี้ก็คือประมาณก็คือหมายเลขที่เจ็ด ที่มีเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวก็เขียนให้ยาวๆนะ เดี๋ยวก็จะโอ้ยยาวมากเดี๋ยวก็แป๊บเดียวเดียว ดูอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็จะต้องเริ่มยาวมาก ตีตี เบลเลกกับบวก ติดกับปึ๊บเท่าไหร่ต้องบวก อันนี้อันนี้ไม่ได้เกี่ยว ปึ๊บปึ๊บ อันนี้ก็เป็นประมาณแล้วตัวก็เป็นประมาณเนี้ยเท่าไหร่สิบเดี๋ยววะสิบเอ็ดสิบเอ็ดดีสิบ ไม่ไม่ใช่ดีสิบอันนี้ยาอันใหญ่มันใหญ่ๆอ่ะแล้วก็เรื่องต่อไปเดี๋ยวผมขออยากกินน้ำก่อนมันหิว โอ้ย แล้วก็จิบ จิบเท่าไหร่เท่าไหร่ตัวนี้อย่าอย่าหาไปให้อย่าไปให้บ้านถือว่าชอบ อันไหนจะต้องเลข เออก็เป็นเลขหนึ่งนะ อันนี้ผมรู้เลขเท่าไหร่เลขหนึ่งมันอันนี้มันผมรู้อืมเท่าไหร่เลขหนึ่ง แล้วก็ ก็เป็นแบบนี้ปั๊บปั๊บปั๊บปึ๊บเท่าไหร่เลขงูก็ไม่รู้ลูกตา อันนี้ก็เป็นเลือดงู งู อันนี้ก็เป็นหนัดใครก็เป็นงูลูกสองลูกงูไม่เห็นเหรอ นี่ไงไม่เห็นเห็นไหมแล้วก็ ขอขอลาตัวนะ สวัสดีครับวันนี้ก็คือคำข้อง เอ ดี เอฟ พี นะครับผม แล้วคือเขียนสร้างบ้านให้ให้น้องบ้านแล้วก็ สร้างบ้านให้จุดแล้วแล้วก็นี้ก็เป็น ทางไขนักเรียนนี่เขาเขียนไปแล้วเมื่อกี้แล้วก็ ทำมันเล่นอย่างเงี้ยเลขหนึ่งก็สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบติดติดไปก็เอ็ดแล้วมั้งเพราะว่าไม่มีที่ติด เนี่ย เนี่ย ยากมากมันใครอันนี้เล่น เลขการเล่นยาวๆเลขยาวไปแบบเนี้ย ใครก็เป็นเลขติบเลขอันเนี้ยมันก็เป็นใครเป็นเลขติบ เชื่อว่าอันนั้นตัวไหนอันนี้อันไหนอันนี้ตัวนี้ ใช่ตัวนี้อันไหนตัวนี้อันนี้เอาตัวนี้ก็ยากเออ ตัวนี้ก็เป็น อันนี้เขียนไปแล้วแล้วก็ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นนะ งั้นเราไปไปถือถึงประกาศสิทธิ์ก็คือ I Q I I A E O I R U I C O E F O N U A U K G จอพันจุดห้าสิบเอ็ดโอจาจีเอทีกูไปโอจีกูตัวชื่อว่าอะไรไม่เข้าใจอ่ะแล้วก็คือ อ่ะมามาก่อนแล้วก็คือการเรื่องทางเจ็ดดูแล้วก็เป็นก็คือการ เดี๋ยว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 มาเดี๋ยวมาเขาก็